สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม เมื่อนี้ก็เห็นมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่07วันจันทร์ที่12มิถุนายน2566มื้อวันศุกร์ที่เก้า บนของปู่บ่เข้าเลขวิ่งกับบ่เข้าจับคู่กับบ่เข้า เลขบนนะมันออก69เลขล่างออก65บนออก69ล่างออก65ของปู่07บ่เข้า เลขวิ่งรูดกับบ่เข้าจับคู่กับบ่เข้า แต่ส่วนล่างนี่ให้วิ่ง7กับบ่เข้า จับคู่เข้าตกกลับให้ล่างขึ้นบน ปู่07จะเป็นจังซี่ตลอด ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่าง ของปู่07ให้ล่างขึ้นบน เลขบนออก69เลขล่างออก65เลขวิ่งรูดกับบ่เข้า เอามาตามกันต่อ วันจันทร์ที่12มิถุนายน2566ถ้ามากระจัดตะขัดกระพานเด้อพี่น้อง เลขปู่07นี่งวดที่แล้วก็ ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบน งวดนี้บัด งวดวันศุกร์ที่เก้าบัด ให้ล่างขึ้นบน ปู่07วันที่12ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่07บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด5 จับคู่บน 54 64 74 5 5 65 75 56 6 6 76ส่วนบน บนวิ่งรูด5เน้นก็เน้นติดหานะพี่น้อง54 55ให้ว่าเน้นติดหา56 65 57เน้นติดหาได้พี่น้องอันนี้บน ล่าง ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูด6ล่างวิ่งรูด6 58 68 78 59 69 79 50 60 70 ล่างวิ่งรูด6ส่วนตัวนี้ก็เน้นติด6แล้วพี่น้อง68 69 60มือวันศุกร์ออก69อ๋อบ่แน่เนาะบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้อง ตามสูตร ขอบบุญขอบคุณปู07หลายๆพี่น้อง ที่แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาปู07วันจันทร์ที่12มิถุนายน 2566บนปูก็ให้วิ่งรูดหา จับคู่บน 5 4 6 4 7 4 5 5 6 5 7 5 5 6 6 6 7 6 ปูให้เน้นติดหา 5 4 5 5 5 6 6 5 7 5ล่างวิ่งรูด6จับคู่ก็มี 58 59 50 68 69 60 78 79 70 ปูให้เน้นติด6 68 69 60แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกระพาน อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่12มิถุนายน 2566ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ขอให้รวยเรื่องแห้งสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม